สวัสดีครับ คลิปนี้ AO9C ออกอีกแล้วนะครับ ของเดิมเป็น
ตัวเดียวกัน
เป็น AO9C เมืองไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะเป็น EGR กลมเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ก็ลูกค้าก็เลือกกลม
กลมตรงสเปคเดิม
ตรงสเปคเดิมไปใช้พวกกล่องพวกหม้อน้ำอินเตอร์เดิม
เดิมครับ
เนาะจะได้ไม่ต้องไป remap กล่องใหม่
ครับ
ครับ อันนี้ก็เลือกเครื่องออกมาให้เลือกสภาพ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ติดเครื่องแล้วตรงนู้น แล้วก็ test ตัวนี้ด้วยลอง test ตัวนี้ดิ ลองเร่งดิ อันนี้ไอไม่ออกเครื่องไม่หลวมนะ โอเคไหมนี่คือพี่เป็นช่าง
ช่าง
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่กิ่งแก้วครับ
อยู่กิ่งแก้ว
ครับผม
แล้วก็อันนี้มาเลือกให้ลูกค้าเลย
รถบริษัทครับ
รถบริษัทอ๋อ
ครับ
พี่เป็นช่างของบริษัท
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็มาคัดของไปใส่ให้ที่รถบริษัท
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค แล้วก็ที่บริษัทก็ซื้อกับที่ร้านมาหลายตัวแล้วเนาะ
หลายตัวแล้วครับ ทั้งหัวทั้งเครื่อง
วันนี้มารับเอกสารของหัวเครื่องชุดเก่าด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มาเอาเครื่องตัวนี้ด้วยเลย
ใช่ครับ
อ๋อ ได้ได้ได้นี่ AO9C EGR กลมนะครับ เครื่องที่ช่างเขาเลือกนี่ก็คัดสภาพแดงสวยเลยดูข้างหลังก็ได้ ข้างหลังแดงๆเลย อันนี้ช่างเลือกให้บริษัทเต็มที่เลย สวยๆเลย บริษัทได้ใช้ของดีแน่นอนครับ โอเค ยังไงขอบคุณมากนะครับ ครับ ขอบคุณครับ